สวัสดีครับเพื่อนๆใต้ทางด่วน สเตเดี้ยมทุกคนครับกลับมาพบกับทีเด็ดทัศนฟุตบอลนะครับในวันอาทิตย์ที่ 7 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับผม นะก็เมื่อวานนะครับทีเด็ดที่คัดให้นะครับเป็นฟุตบอล อิตาลีนะฮะก็เข้าเป้าไปนะครับเมื่อวานนะ ให้เชียร์ไปที่เจนัวนะครับเมื่อวานเป็นรองถึงครึ่งครบลูกนะครับแต่ว่าจบเกมเนี่ยสามารถเอาชนะนาโปลีได้เลยนะครับก็เป็นไปตามที่วิเคราะห์ไว้เลยครับช่วงนี้เนี่ยนาโปลีผีเข้าผีออกนะครับฟอร์มไม่คงเส้นคงวาสักเท่าไหร่นะครับก็ได้เฮกันไปเต็มๆนะครับสำหรับเมื่อวานใครที่ได้ติดตามกันนะครับส่วนวันนี้บอลวันอาทิตย์ก็มีให้เลือกเชียร์กันเยอะเหมือนเดิมครับ ทีเด็ด1คู่ของผมวันนี้นะครับนะเราจะไปกันที่ลีกเอิงของฝรั่งเศสนะครับแต่ก่อนจะไปเริ่มกันนะครับฝากเพื่อนๆที่ได้ติดตามชมคลิปนี้อยู่นะครับฝากกด ติดตามช่องให้ด้วยนะยังมีโอ้โห 80 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับที่เข้ามาชมแล้วยังไม่ได้กดติดตามนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับนะกด Subscribe นะกดแชร์นะกดไลค์ได้นะครับผมแล้วก็คอมเมนต์คุยกันได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ ฝากเว็บไซต์ด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่มีเว็บไซต์เชียร์นะฮะ ก็สามารถเข้ามาเล่นกันได้นะครับที่นี่ครับ M168TH ที่นี้นะครับก็คลิกลิงก์ ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเข้ามาสมัครเล่นกันได้ครับ นะเป็นเว็บดีมีคุณภาพนะครับผมโอเคครับเราไปที่ลีกเอิงฝรั่งเศสนะเกมระหว่างมงปริเย่นะครับพบกับดิชงนะครับ เกมคู่นี้ไปดูฟอร์มกันเล่นกันหน่อยครับมงปริเย่5นัดหลังสุดในลีกครับ ไม่ชนะเลยนะครับเสมอ2แพ้ไป3ครับ แล้วฟอร์มในบ้านครับฟอร์มในบ้าน5นัดหลังสุด เสมอ1แพ้4นะครับถือว่าช่วงนี้แย่มากนะครับสำหรับมงปริเย่ ปัจจุบันอันดับที่11ของตารางคะแนนครับ23นัด29แต้ม ส่วนคู่แข่งของเขาวันนี้ดิชงครับนะ รองบ๊วยครับอันดับ19 23นัด15แต้ม ฟอร์มของดิชงนี่ก็แย่พอกันเลยนะครับ5นัดหลังสุดเสมอ2แพ้ไป3ครับ ฟอร์มเกมเยือนของดิชงนี่ก็2นัดหลังสุดก็แพ้ทั้งคู่นะแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยไม่แพ้นะครับเสมอ2แล้วก็ชนะได้1เกม เอาเป็นว่าฟอร์มรวมๆช่วงหลังของทั้งคู่อยู่ในเกณฑ์แย่ทั้งคู่เลยนะครับ ส่วนคู่นี้ head to head ครับ head to head บ้านมงปริเย่ล่าสุดเฉือนชนะได้ 2-1 นะครับ แต่ดูครับสังเกตส่วนใหญ่จะจบด้วยผลเสมอนะครับแล้วก็ ก่อนหน้านี้เนี่ยดีชงผลงานดีกว่าด้วยนะครับในการเจอกับมงปริเย่นะ คู่นี้นะครับ head to head ครับไม่ได้ไปลองกันนะครับ ส่วนในเรื่องของตัวผู้เล่นครับมงปริเย่มีปัญหาด้วยนะครับกองหน้าตัวสำคัญของพวกเขาแอนดี้ เดลลอตเนี่ย ต้องดูนะครับ ว่าจะเล่นได้หรือเปล่าในเกมนี้ถ้าเล่นไม่ได้อีกก็จะลดประสิทธิภาพในเกมรุกลงไปอีกนะครับ นะ ก็ถือว่าสำคัญเหมือนกันนะสำหรับตัวนี้นะครับแต่ว่าเชื่อว่าน่าจะเล่นได้นะครับน่าจะเล่นได้นะครับส่วนตัวอื่นก็สมบูรณ์นะครับ ชุดตัวจริงยังอยู่กันครบนะครับเช่นเดียวกับดิชงครับ ผู้เล่นตัวสำคัญของพวกเขานะครับสามารถลงเล่นในเกมนี้ได้หมดเลยนะครับสภาพทีมครับมงปริเย่ต้องรอเช็คกองหน้านะครับ1ตัวด้วยกัน วันนี้แฮนดิแคปครับเปิดออกมา ให้มงเปริเย่ครับ เหนือกว่าที่ครึ่งควบลูกนะครับ เป็นแฮนดิแคปที่ถือว่าสูงเกินคาดเลยนะครับจากฟอร์มการเล่นที่ เกิดขึ้นของทั้ง2ทีมนะครับเพราะว่ามงเปริเย่เองนะเล่นในบ้านก็ตามที่บอกไปครับ ค่อนข้างแย่นะครับแล้วการเจอกับดิชงเนี่ย ก็ไม่ได้เป็นงานง่ายของพวกเขาด้วยนะครับ ผมเชื่อว่าคู่นี้นะครับ เชียร์ดิชงนะ เต็มที่เนี่ยผมเชื่อว่ามงเปริเย่จะเบียดได้แค่เม็ดเดียวครับจะเสียแค่ครึ่งเดียว แต่ถ้าได้เฮจะเฮเต็มครับเพราะว่ามุมเสมอก็เปิดกว้างเหมือนกัน ดังนั้นคู่นี้ให้เลือกเชียร์ที่ ดิชงครับ อย่าลืมนะครับใครที่ติดตามชมนะ อย่าลืมไปกด Subscribe ช่องให้ด้วยนะครับใต้ทางด่วน สเตเดี้ยม นะตอนนี้ก็มี180กว่าท่านแล้วนะครับนะก็รบกวนกดกันเข้ามาเรื่อยๆแล้วกันนะครับแล้วก็ นะเว็บไซต์ดีๆแบบนี้ครับสมัครได้ใต้คลิปนี้ครับมีลิงก์นะครับให้สมัครกันอยู่แล้วก็ใครอยากได้ทัศนะเพิ่มเติมนะแอดไลน์มา คุยได้นะครับนะที่ boyji96 นะเป็นไลน์ส่วนตัวเลยนะครับแอดไลน์มาพูดคุยได้เลยนะครับผมแล้วพบกันใหม่ใน คลิปหน้าครับสวัสดีครับ